สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่พนมรอกนะครับ และผมก็ นะครับจะไปเที่ยวที่วัดนะครับ แล้วก็จะลอง เอาชุดนี้นะครับที่มีอยู่เนี่ยลองไปขายดูว่า นะครับว่าพี่ๆที่วัดเนี่ยเขาจะซื้อไหมหรือเขาจะซื้อดีไหม นะครับ หรือเขาจะซื้อผมเท่าไหร่หรือเขาอาจจะไม่ซื้อเลยนะครับ ถ้าต่อลงไม่ลงเนี่ยก็ว่ากันไป ถ้าอันไหน ซื้อดีซื้อได้ผมเดี๋ยวผมจะขายเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เพราะว่า จะให้พี่ๆรู้ว่าเฮ้ยมัน เป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ นี่ผมก็ถ่ายเองนะครับ ใช้มือเดียว ระยะทางจากบ้านผมไปวัดไม่ไกลมากนะครับไม่ไกล ประมาณ900 เมตรหรือเกือบๆ1 กิโลนะครับ นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ <laughs> เอ๊ะนอนที่นี่ครับ ครับ นี่บรรยากาศนะครับ นี่นะครับยามเช้านะเฮ้ยสวัสดีครับ นี่ครับยามเช้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาอะไรมาขายน้อง
นี่ครับ มาซื้อดิสวัสดีครับ
เอาอะไรมาขาย
ฮะ
เอาอะไรมาขาย
เห็นแสดงว่าเห็นกล่องทีเนี่ย
ก็ใช่ดิดูที่เอาอะไรมาขายอ่ะ
โอ้นี่อันนี้โอ้โหนี่อะไรครับเนี่ยหลานนิมิต ของพี่ปื้นเหลืออะไรบ้างครับ
เอาเนียน
จะหมดแล้วเนี่ยพี่ปื้น
จะหมดแล้วสิ ขายดีจัดเลยเดี๋ยวดูที่ของอะไรมีอะไรเอาเท่าไหร่อ่ะ
ลองชมก่อน
องค์เท่าไหร่เนี่ย
มันมีหน้าฝรั่งด้วยนะพี่
เอาองค์เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวดิ พี่จะซื้อผมเอาวันนี้
วันนี้จะซื้อน้องอ้ำสักหน่อย
<laughs> ไม่ทุบนะอันนี้ขอไม่ทุบ อันนี้ อันนี้
เอาเท่าไหร่
องค์นั้นเหรอ ขอส่องก่อนดิ อู้หยิบหน้าฝรั่ง องค์นี้ขอ 15,000 15,000ไปได้อยู่ปะ พี่ผมขออนุญาตถ่ายนะถ้าจบไม่จบไม่เป็นไร <laughs> จบไม่จบไม่เป็นไร เอ๊ะสวัสดีครับ
เอาเท่าไหร่องค์เท่าไหร่
ถ้าองค์นี้
เอาหมดได้ไหม
ใจเย็น ใจเย็น
ใจมันขึ้นใจพี่มันขึ้น
ของหมดไม่ใช่อะไร <laughs> พี่ดูครับดูของพี่ปื้อเหลือตัวนี้ครับไม่ใช่อะไร
เอาเท่าไหร่องค์เท่าไหร่
ถ้าเป็น เซตนี้ผมขอ 15,000แต่นี้
องค์ละ13ได้ไหมเอาหมดเลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
เนี่ย
อันนี้ 13นี่จะถั่วนี้ไปไม่เอา
อะไรอ่ะ
ถ้าเอานี้13ได้ถ้าอันนี้ผมเปิดสัก18แล้วกันเปิดพี่ เดี๋ยวพี่จะ
ชอบขายหน้าฝรั่งไง ฮะ
พี่ไม่ใช่หรือ
หน้าฝรั่งเนี่ยเขาขายกัน17,000 18,000นั่นเนี่ย อ้ำ
ก็พี่ก็ต้องไปต่อ เดี๋ยวเวลาซื้อเราแล้วปุ๊บ25,000ผมก็ซื้อบอกผมอย่างงี้เวลา <laughs> ตรงนู้นก็ลุมตรงนู้นก็ลุมกันอยู่นะครับ
เอาเท่าไหร่
ยัง อย่าหยิบให้งงดิผมก็ต้องดูด้วยดิพี่ เ
เฮ้ย
อา
12เอาหมดเลย
โหด
เอ๊ะ
เปิดแผงเนี่ย
ก็จะไปขายสัก18 19
อันนี้เอาไป13 <laughs> อันนี้ไป13ถ้าอันนี้ขอ ปืน แบบไม่ต้องต่อนะถ้าเป็นพิมพ์เนี่ยผมเอา15ได้ไหม มันจะพอไปได้ไหมภาพสภาพนี้
น่าจะพอไปได้นะ
เดี๋ยวก็ต่ออีกไม่ต้องต่อแล้วพี่
13แล้วกัน
13เหมาหมด
เหมาหมด
อันนี้14
13เหมาหมด อาทิตย์หน้าโอนให้
<laughs> บ้าหรือ เอาไหมเนี่ยถ้าไม่เอาก็เก็บ
เอาสิ เอาสิเอาเท่าไหร่
อันนี้ขอ14
13
14อันนี้
หน้าฝรั่ง12
ไม่เอา
13คู่
13อันนี้สวยมากสวยมาก
13คู่
13หมดนี่เหรอ
ใช่
โหซื้อโหดว่ะ
อ้าว เอ๊
เนี่ยนี่เราจะได้รู้ว่าคารมเซียนนะครับ
ได้ยังไงเนี่ย ใช่
กดราคา
กดราคากดราคาอีกแล้ว กดราคา
14อันนี้
13
13คู่
13 5
13 5อันนี้ 13 5อันนี้13
เออ เอา
ถ้า13 5เหมาหมดได้ไหม
13 5ก็มันก็ถูกแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดไปมีกินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ได้อย่างเงี้ย
เท่าไหร่ละคิดตังค์ดิ
เออก็
คิดตังค์ดิลองคิดตังค์ก่อน
นี่ไง1 2 3 4 5 50,000 13 3 3 3 3 9 3 4 3 5 15 55,000
3 5 15 65,000
55,000
65,000จบ ถูกปะ
อะไรนะ
อยู่ บัญชีเดิม สรุปจบดิวยืนยัน จบดีโอเคครับ